สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ เอ็น บี ที News Focus ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมศศิพงษ์ชาติพจน์ครับ ความเจ็บปวดและก็ความทรมานจากโรคมะเร็งต่างๆในร่างกายนะครับ ฆ่าชีวิตคนไทยปีละกว่า หกหมื่น คน หลายคนเสียชีวิตจากมะเร็งโดยตรง แต่ก็มีอีกไม่น้อยที่เสียชีวิตจากผลข้างเคียง หรือผลต่อเนื่องจากการรักษามะเร็ง จึงทำให้มีหลายคนพยายามมองหาวิธีการรักษาที่จะยับยั้งโรคมะเร็ง แล้วก็ลดผลข้างเคียงให้น้อยที่สุด การใช้ความเย็นฆ่า และก็การทำคีโมเฉพาะจุดเซลล์มะเร็ง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ชิปโฟกัส เรื่องนี้กับคุณอาคิระ กิจธนโสภา รายงานจากกวางโจวประเทศจีน
แพทย์โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวในประเทศจีนกำลังทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดให้กับคนไข้ชายคนหนึ่งวัย หกสิบ ปี ที่เป็นมะเร็งตับในระยะสุดท้าย ซึ่งแตกต่างจากการทำเคมีบำบัดแบบทั่วไป ซึ่งจะให้ยาทางสายน้ำเกลือโดยผ่านอวัยวะต่างๆก่อนไปถึงก้อนเนื้อหรือเซลล์มะเร็ง แต่การทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดจะใช้การสอดท่อขนาดเล็กไปทางเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งเลือดไปเลี้ยงก้อนเนื้อนั้น ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ต้องสอดจากทางขาหนีบดังจะเห็นได้จากภาพที่แพทย์กำลังสอดท่อเข้าไป แล้วฉีดยาต้านเซลล์มะเร็งเข้าไปยังก้อนเนื้อมะเร็ง ซึ่งจะเห็นได้ว่ายานั้นได้เข้าไปที่จุดสีดำๆซึ่งเป็นเซลล์มะเร็ง โดยยาก็จะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ผลข้างเคียงจากการทำคีโมก็จะน้อยกว่า เพราะผ่านอวัยวะภายในน้อยกว่า
以后，这个是肝里边的血管，这个是啊，打了造影剂，这是肝里边的血管。
จะ แทงสายจากขาเหน็บเข้าไปถึงตับนะครับ แล้วก็ ใช้สายเชื่อมโยงต่อมะเร็งที่เลี้ยงเนื้องอกนะครับ แล้วก็ฉีดสีเข้าไปในตับนะครับ
那么它的肿瘤在这个区域，
ที่คุณหมอชี้บริเวณจะเป็นเนื้องอกนะครับ อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
因为它。
คนนี้เคสนี้เคยทำวิธีการรักษานี้ประมาณสามครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เห็นภาพรอบๆอันนี้อยู่นะครับ ก็คือเอ่อ ยาที่คุณหมอฉีดเข้าไป แล้วก็ตกค้างอยู่ในนี้นะครับ
หลังจากนั้นแพทย์ก็จะให้ยาอุดเส้นเลือดที่เลี้ยงเนื้องอกนั้นอยู่ ทำให้ตัวยาอยู่ในเนื้องอกอย่างเข้มข้น และยังทำให้เนื้องอกขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง แล้วทำให้เซลล์ในเนื้องอกนั้นตายในที่สุด จะเห็นได้ชัดจากคนไข้อีกรายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ที่เซลล์มะเร็งกระจายไปทั่ว แต่พอเริ่มอุดเส้นเลือด เลือดก็ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งน้อยลง การอุดเส้นเลือดนี้แพทย์จะทำการวินิจฉัยว่าควรทำตรงจุดไหน เพื่อไม่ให้กระทบกับอวัยวะอื่นๆ และเมื่อทำเสร็จแล้ว แพทย์ก็จะนัดมาตรวจความคืบหน้า
情况还是不错的啊。
ปัจจุบันคือยังไม่หายขาดนะครับตอนนี้คือเนื้องอกในตับตนควบคุมนะครับแล้วก็เล็กลงนะครับเขามารักษาได้ประมาณหกเดือนครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีจุดอื่นแล้วก็มีก้อนเนื้อเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ
อีกหนึ่งวิธีที่แพทย์กำลังแนะนำอยู่คือการรักษาโดยใช้ความเย็นทำให้เซลล์มะเร็งช็อกและตายไปในที่สุด
ตอนนี้คือ บริเวณที่สีดำ
ซึ่งแพทย์จะฝังเข็มขนาดเล็กไปที่ก้อนเนื้อเซลล์มะเร็งแล้วฉีดก๊าซอาร์กอนซึ่งจะทำให้ก้อนเนื้อกลายเป็นก้อนน้ำแข็งด้วยอุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสทำให้เซลล์มะเร็งตายหลังจากนั้นก็จะฉีดก๊าซฮีเลียมที่จะให้ความร้อนเพื่อละลายและทำลายเซลล์นั้น เครื่องมือที่อยู่ด้านหลังผมในขณะนี้นะครับคือเครื่องมือในการรักษามะเร็งรูปแบบใหม่โดยการใช้วิธีการฝังแร่ไอโอดีนการใช้ความเย็นและทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดครับซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในการรักษาโรคมะเร็งครับ หลังจากที่มีการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่แล้วนะครับหลังการรักษาก็จะมีการบำบัดด้วยการแพทย์แผนจีนโดยใช้ยาโบราณเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็งซ้ำอีกครับ การรักษาโดยหลีกเลี่ยงการทำเคมีบำบัดหรือคีโมแบบเก่าๆที่จะส่งผลอย่างมากกับร่างกายยังมีอีกหลายวิธีที่สามารถลดอาการแพ้และบรรเทาความเจ็บปวดในผู้ป่วย สำหรับวันพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูการรักษาด้วยวิธีการฝังแร่ไอโอดีนเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งและการบำบัดฟื้นฟูภายหลังการรักษาด้วยการรำมวยจีนที่ช่วยลดอัตราการกลับมาเป็นมะเร็งซ้ำอีก อาคิระกิตนะโสภารายงานจากเมืองกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
ทั้งหมดคือ News Focus คืนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook เอ็น บี ที News Focus คืนนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ